ค่ะ BT Premium Auto Xenon นะคะ วันนี้มาส่งงานกับ Toyota Yaris ค่ะ ลูกค้าได้ทำการอัปเกรดไฟหน้านะคะ เป็นโปรเจคเตอร์ LED Laser Phoenix PRO-MAX 55 วัตต์ค่ะ พร้อมวงแหวน LED นะคะ Devil ตาแดงและ Daylight Audi New Step ค่ะ สตาร์ทรถค่ะ สเต็ป Daylight ทำงานนะคะ ไฟเลี้ยวค่ะ ไฟเลี้ยวเป็นไฟเลี้ยววิ่ง trailing นะคะ ไฟหรี่ค่ะ ไฟหรี่เป็นกรอบวงแหวน LED นะคะ พร้อมด้วย Devil ตาแดงฉ่ำๆเลยค่ะ ไฟต่ำค่ะ สูงค่ะ โปรเจคเตอร์ตัวของทางร้านเป็น Bi-LED สูงต่ำในตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแสงหน้าตัวรถนะคะ สูงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแสงผ่านฟิล์มนะคะ สูงค่ะ ทางร้านมีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานสนใจชิ้นงานดีๆเนี่ยติดต่อได้ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาค่ะ บริหารชิ้นงานโดยทีมงานช่างหมีขอบคุณค่ะ